สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรู้เขารู้เรา จากกรณีที่มีการแบนเว็บไซต์พอร์นฮับหรือเรียกภาษาชาวบ้านก็หนังผู้ใหญ่ในประเทศไทยเรานั่นเอง โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ DES โดยทางกระทรวงให้เหตุผลว่า Pornhub ถือเป็นเว็บไซต์ผิดกฎหมาย และศาลก็มีคำสั่งปิดเว็บไซต์เหล่านี้ อีกกว่า 190 URL อีกด้วย และหลังจากที่มีข่าวการแบน Pornhub ในครั้งนี้ของกระทรวง DE ของไทย ชาวโลกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร เกี่ยวกับประเด็นนี้เราลองไปฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า คนไทยบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ และฉันกับเพื่อนชาวไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะมันเป็นการจำกัดเสรีภาพในการเข้าถึงที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้คอมเมนต์ที่2นะครับ ขออธิษฐานเพื่อประเทศไทย ฉันมาจากฟิลิปปินส์ คุณไม่ต้องกังวล เพราะเมื่อเช้านี้ยังมีวิดีโอใหม่ๆกว่า 200 รายการที่อัปโหลดอยู่เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า สิ่งเหล่านี้ทำให้จิตใจของชายและหญิง นั้นขาดการยับยั้งชั่งใจ ชายและหญิงบางคนก็ไม่ได้ตระหนักถึงการกระทำของพวกเขาในบางครั้งมันเป็นการเปลี่ยนความคิดของพวกเขาที่มีต่อปัจเจกบุคคล และความต้องการทางเพศที่แย่ลง ฉันเข้าใจว่ามันเป็นชีวิตส่วนตัวของเรา ที่เราควรจะทำในสิ่งที่ต้องการได้ แต่มันทำให้ผู้คนมีความปรารถนา จนถึงขั้นทำร้ายความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นได้ด้วยเช่นกัน คอมเมนต์ที่ 4 นะครับ ประเทศไทยคือดินแดนของคนดี และยังเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาคอมเมนต์ที่ 5 นะครับ ฉันเดาว่าตอนนี้ในประเทศไทย ผู้คนก็คงต้องรีบดาวน์โหลด หรือเพิ่มความจุในไดรฟ์ของพวกเขาอย่างแน่นอน คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ เขากล่าวว่า การดูหนังใน Pornhub เป็นเรื่องที่เพลิดเพลินและสนุกสนานสำหรับคนโสดหลายๆคน กระทรวงของพวกเขาจะทำลายความสุขของผู้คนได้อย่างไร ช่างน่าเศร้าเหลือเกินคอมเมนต์ที่ 7 นะครับ รัฐบาลมั่นใจว่าประชาชนทุกคนของพวกเขามีความพยายามที่จะเข้าถึงเว็บไซต์เหล่านี้น้อยลง หากมาตรการนี้สำเร็จ คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ สิ่งนี้จะดีกว่าถ้ามันไม่เกิดขึ้นในฟิลิปปินส์ ไม่เช่นนั้น มันจะเป็นเรื่องใหญ่และกำลังจะล่มสลายไป อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าปี 2014 หรือว่า 2017 ที่มีข่าวว่ารัฐบาลฟิลิปปินส์แบนเว็บไซต์เหล่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเม้นไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาถึงคอมเมนต์ที่ 9 นะครับ ในหลายๆประเทศที่เคยกีดกันการเข้าถึงเช่นกัน แต่สุดท้ายรัฐบาลก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับการเรียกร้อง ที่สุดท้ายแล้วมันเป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของคนเหล่านั้น คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ คนไทยเข้มแข็ง เราทุกคนอยู่ร่วมกัน และในฐานะคนในสังคมส่วนใหญ่ เราจะผ่านพ้นสิ่งนี้ไปด้วยกัน คอมเมนต์ที่ 11 นะครับ มันเป็นแค่โดเมนของ Pornhub ใช่หรือไม่ แต่พวกเขาสามารถเสพวิดีโอบางส่วนของเว็บไซต์อื่น หรือใช้ทางเลือกอื่นได้เช่นกัน คอมเมนต์ที่ 12 นะครับ Pornhub ไม่เข้มงวดพอที่จะตรวจสอบอายุของผู้คนที่เข้าถึงเว็บไซต์ในวิดีโอของพวกเขา มีหลายๆกรณีที่มีผู้หญิงที่กลายเป็นเหยื่อลักพาตัวเช่นกัน ฉันไม่ได้บอกว่าเว็บไซต์อื่นจะสมบูรณ์แบบ แต่ประเด็นของฉันก็คือ อย่างน้อยๆ มันก็ทำให้การเข้าถึงสิ่งนี้น้อยลง ถ้าเราเข้มงวดกับอายุของผู้เข้าถึง คอมเมนต์ที่ 13 นะครับ ฉันจะดาวน์โหลดวิดีโอและส่งให้เพื่อนๆที่เมืองไทยทุกวัน คอมเมนต์ที่ 14 ประเทศเหล่านี้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากกว่าเดิม นั่นคือกลยุทธ์อัจฉริยะของ Pornhub คอมเมนต์ที่ 15 นะครับ ขอเวลาอยู่เงียบๆสักพัก กับการต้องสูญเสียการเข้าถึงเรื่องดังกล่าวในประเทศไทยณตอนนี้ คอมเมนต์ที่ 16 นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ ในเมื่อมีซอยคาวบอยนานา ป่าตอง และถนนคนเดินพัทยา คุณก็สัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนกัน คอมเมนต์ที่ 17 นะครับ ไม่เป็นไร สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ไฟล์ทั้งหมด 25 GB ของฉันในคอมพิวเตอร์ ที่แม้แต่แม่ของฉันก็ไม่อาจจะรู้ได้ คอมเมนต์ที่ 18 นะครับ นั่นคือเหตุผลที่มี VPN จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมายในประเทศไทย เรามาขยายความนิดนึงนะครับ VPN ก็คือ Virtual Private Network เป็นฟังก์ชันที่สร้างขึ้นเพื่อให้ผู้ใช้รับส่งข้อมูลได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นตัวส่งผ่านข้อมูลก็จริง แต่ก็จะมีการเข้ารหัสข้อมูลทั้งหมด ผู้ที่ไม่มี password ก็จะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ เปรียบเสมือนการสร้างอุโมงค์ส่วนตัวท่ามกลางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสาธารณะ และถือเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านตัวกลาง คือผู้ให้บริการ VPN ของเจ้าต่างๆ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากไว้ออนไลน์ด้วยนะครับ มาถึงคอมเมนต์ที่ 19 นะครับ คนนี้เขากล่าวว่า แต่การค้าประเวณีท้องถิ่นยังอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า มันถูกต้องแล้ว เพราะหลายแห่งในประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีปัญหาการค้าประเวณี และการค้ามนุษย์ คอมเมนต์ที่ 21 นะครับ พวกเขาต้องการบังคับให้ผู้คน หันมาจ่ายเงินให้กับโสเภณีอย่างถูกต้อง เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ที่เสียหายของประเทศไทยนั่นเอง คอมเมนต์ที่ 22 นะครับ เหตุการณ์นี้ที่น่าเศร้า และสิ่งเหล่านี้ได้ทำลายการใช้ชีวิตอย่างอิสระ ในชีวิตประจำวันของพี่น้องชาวไทย ขอแสดงความเสียใจกับทุกคน คอมเมนต์ที่ 23 นะครับ เราต้องเคารพผู้คนที่ต้องใช้จินตนาการในการเสพสิ่งเหล่านี้ คอมเมนต์ที่ 24 นะครับ และที่นี่ในเวียดนามก็เช่นกัน พวกเขาห้ามการเข้าถึงเว็บไซต์สำหรับหนังผู้ใหญ่เหล่านี้ จริงเท็จแค่ไหน แอดไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า เพียงแค่เสรีภาพในการเลือกชม พวกเขาก็ยังโดนปิดกั้น ประเทศไทย ก็จบลงแล้วนะครับกับคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับประเด็นที่ทางกระทรวงดีของประเทศไทยทำการแบนเว็บไซต์ Pornhub ก่อนจบคลิปผมฝากคำถามให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า การแบนเว็บไซต์ Pornhub ในครั้งนี้ของประเทศไทยเรา มีผลกระทบกับเพื่อนๆหรือไม่อย่างไร เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่ผมนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาด หรือล่วงเกินบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ ผมก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ